มาเลยครับทุกคนครับ มายามมุงยามมาแรง ดักกุ้งครับ ดักกุ้ง ดักกุ้งฝอย เอาเอาขึ้นมาเบิ่งมันมัน โอ้ หลาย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  หมูหลังแรกพี่น้อง
ลังนี่พ่อเลย
สองหลังวะเตีย
เต็มเต็ม
หลังที่สองหลังที่สอง เต็มเต็ม ยามมุงยามหมูแรงครับทุกคน โอ้ยหลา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 ย
เนี่ย
หลาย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  หมากับห้องพ่อหมา มาหลังที่สามหมดทีนี้ ยังหมูแดงครับทุกคน สองทุ่มกว่า ไปไหน โอ้มีอยู่มีอยู่ปุ่นนะ
นี่บ่
มีมีมี ไป หลังสุดท้ายหลังที่สี่ นัก นักมุ่ง อุ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่ ปุ่นตาแดงครึ่งอยู่ปุ่น
เดี๋ยวอยู่หลังได้อยู่
อืมเดี๋ยวนะพ่อได้ไปขัว ไปครับทุกคนครับพ่อได้ไปขัว